สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Madee KAMNIN รหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองห้าสี่หนึ่ง สาขาวิศวกรรมเครื่องกลและการออกแบบที่ สิบสาม ค่ะ ไปชมกันเลย ข้อ ห้าจุดหก นะคะ เครื่องเจาะสามารถสร้างแบบจำลองเป็นระบบที่มี สอง องศาอิสระ ดังรูป ห้าจุดหก เมื่อมีแรงในแนวตามของการกระทำต่อมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ทำให้เกิดการโก่งตัวในแนวด้านข้าง และเกิดการเชื่อมโยงพิกัดเชิงสถิต ถ้าระบบมีความต้านทานการดัด ดังนี้ เค หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด อี ไอ ส่วนด้วย เจ็ด แอล กำลังสาม เค หนึ่ง สอง เท่ากับลบสองร้อยสี่สิบ อี ไอ ส่วนด้วย เจ็ด แอล กำลังสาม เค สอง สอง เท่ากับ เก้าสิบหก อี ไอ ส่วนด้วย เจ็ด แอล กำลังสาม จงหาค่าความถี่ของธรรมชาติของเครื่องเจาะนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จากรูปจากโจทย์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าค่า K นะคะมีสี่ช่วง ก็ขั้นแรกนะคะ เราจะมาเขียนสมการการเคลื่อนที่ในรูปของเมตริกกันก่อน อันนี้ช่วงของ K นะนี่ก็จะได้สมการในรูปเมตริกดังนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้เป็น เอ็ม สอง ตรงนี้เป็น x หนึ่ง double dot x สอง double dot บวก เค หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้เป็น เค หนึ่ง สอง ตัวนี้เป็น เค สอง หนึ่ง ตัวนี้เป็น เค สอง สอง นะคะ คูณกับ x หนึ่ง อันนี้ x สอง อันนี้ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เห็นไหมเอ่ยในกล้อง โอเค ซึ่ง จากนะคะ x หนึ่ง เท่ากับ x amplitude หนึ่ง sin โอเมก้า t บวก phi เอาไป diff ค่ะ ได้ x หนึ่ง double dot เท่ากับ ลบโอเมก้า กำลังสอง แอมพลิจูด หนึ่งไซน์โอเมก้า t บวก ฟี แล้วก็ x สองนะคะ เท่ากับ แอมพลิจูดสอง ไซน์โอเมก้า t บวกฟี เอาไป diff เหมือนเดิมค่ะ ได้ x สอง double dot เท่ากับ ลบโอเมก้ากำลังสอง x สอง ไซน์ โอเมก้า t บวกฟี เราให้นะคะ m หนึ่ง x หนึ่ง x double dot หนึ่ง x หนึ่ง double dot บวก k หนึ่งหนึ่ง x หนึ่ง บวก k หนึ่งสอง x สอง เท่ากับศูนย์เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ m สอง x double x สอง double dot บวก k สองหนึ่ง x หนึ่งบวก k สองสอง x สอง เท่ากับศูนย์อันนี้ให้เป็นสมการที่สองนะคะ จากนั้นเราจะแทนค่านะคะ แทน x หนึ่ง double dot แล้วก็ x หนึ่งแล้วก็ x สองในสมการที่หนึ่ง ก็จะได้ ลบ m หนึ่ง โอเมก้ากำลังสอง แอมพลิจูดหนึ่งไซน์ โอเมก้า t บวกฟี บวก k หนึ่งหนึ่ง x หนึ่ง ไซน์โอเมก้า t บวกฟี บวก k หนึ่งสอง x หนึ่ง ไซน์ โอเมก้า t บวกฟีเท่ากับศูนย์ จากนั้นเราก็ ก็จัดรูปค่ะ ก็จะได้ว่า ลบ m หนึ่งโอเมก้ากำลังสองบวก k หนึ่งหนึ่ง x หนึ่งบวก k หนึ่งสอง x สองเท่ากับศูนย์อันนี้ให้เป็นสมการที่สาม แล้วเราก็แทนต่อค่ะ แทน x double dot สอง x หนึ่งแล้วก็ x x สอง ใน สมการที่สองค่ะ จะได้ลบ m สองโอเมก้าสอง x สอง ไซน์โอเมก้า t บวกฟี บวก k สองหนึ่ง amplitude หนึ่ง sin โอเมก้า t บวก phi บวก k สองสอง amplitude สอง sin โอเมก้า t บวก phi เท่ากับศูนย์ แล้วเราก็ทำการจัดรูปค่ะ ก็จะได้ว่า k สองหนึ่ง ลบ x หนึ่ง ลบ m สองโอเมก้า กำลังสองบวก k สองสอง x สองเท่ากับศูนย์ อันนี้เป็นสมการที่สี่ ซึ่งเราจะหาเดตค่ะ ก็เหมือนเดิม หาจาก สมการที่ สามแล้วก็สี่ยัดลงไปในเดต เดี๋ยวขอขึ้นแผ่นใหม่ดีกว่านะคะ ก็จะได้ ลบ m หนึ่งโอเมก้ากำลังสองบวก k หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น k หนึ่งสอง อันนี้ k สองหนึ่ง เป็นลบ m สองโอเมก้ากำลังสอง บวก k สองสอง อันนี้จะเป็น x หนึ่ง อันนี้ x สอง เท่ากับศูนย์แล้วก็ศูนย์นะคะ หาเดตค่ะ คูณลงบวกขึ้นขึ้นลบค่ะ ก็จะได้ ลบ m m หนึ่งนะคะ โอเมก้า กำลังสองบวก k หนึ่งหนึ่ง คูณกับลบ m สองโอเมก้ากำลังสอง บวก k สอง k สองสอง ลบ k สองหนึ่ง คูณกับ k สองสอง ตัวนี้เป็น k สองสองนะคะ เขียนผิด เท่ากับศูนย์ ต่อไปก็ทำการกระจายพจน์เลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ มันจะเขียนตรงนี้ผิด แล้วนะคะนี่เป็น เค หนึ่ง สอง ก็กระจายพจน์นะคะ ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง จะได้ เอ็ม หนึ่ง นะคะ คูณกับ เอ็ม สอง โอเมก้า กำลังสี่ ลบ เอ็ม หนึ่ง เค สอง สอง บวก เอ็ม สอง เค สอง หนึ่ง โอเมก้ากำลังสอง ลบกับ เค หนึ่ง หนึ่ง เค สอง สอง ลบกับ เค หนึ่ง สอง กำลังสอง เท่ากับศูนย์ ก็เราก็จะใช้ลบ b เข้ามาช่วยนะคะ เพื่อหาค่าโอเมก้าเหมือนเดิม ก็ ให้ ลบ b นะคะ จะได้ โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เค สอง สอง บวก เอ็ม สอง เค หนึ่ง หนึ่ง บวกลบ เอ็ม หนึ่ง เค สอง สอง บวก เอ็ม สอง เค หนึ่ง หนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง คูณด้วย เค หนึ่ง หนึ่ง เค เค สอง สอง ลบ เค หนึ่ง สอง ทั้งหมดกำลังสองนะคะ หารด้วย สอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง จากนั้นนะคะเราจะได้ เรามา จัดรูปก่อน โอเมก้าหนึ่งสอง โอเมก้าหนึ่งสอง เท่ากับนะคะ เอ็ม หนึ่ง เค สอง สอง บวกกับ เอ็ม สอง เค หนึ่ง หนึ่ง บวกลบ m หนึ่ง k สองสองบวก m สอง k หนึ่งหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบสี่ m หนึ่ง m สองคูณกับ k หนึ่งหนึ่ง k สองสองลบ k หนึ่งสองทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็หารด้วย สอง m หนึ่ง m สอง โจทย์ให้หาความถี่ธรรมชาตินะคะ เราก็จะจะแทน แทนเลยนะคะ ก็จะได้โอเมก้ากำลังสอง เท่ากับ เดี๋ยวไม่พอขอเขียนชิดๆนะคะ โอเมก้ากำลังสอง เท่ากับ เก้าสิบหกส่วนเจ็ด m หนึ่ง e i ส่วนด้วย L กำลังสาม บวกเจ็ดหกแปด ส่วนเจ็ด m สอง e i ส่วนด้วย L กำลังสามบวกกับ square root เก้าสิบหกส่วนเจ็ด m หนึ่ง e i ส่วนด้วย L กำลังสามบวกด้วย เจ็ดหกแปด ส่วนด้วยเจ็ด e i ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วยสี่ m หนึ่ง m สอง คูณกับ เก้าสิบหกส่วนเจ็ด คูณกับ เจ็ดหกเจ็ดส่วนเจ็ด e i ส่วน L กำลังสามทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ ลบ สองร้อยสี่สิบส่วนด้วย เจ็ดทั้งหมดกำลังสอง e i ส่วน L กำลังสามทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย สอง m หนึ่ง m สอง จัดรูปนะคะ จะได้ความถี่ธรรมชาตินะคะ จะได้ โอเมก้าหนึ่ง สองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่สิบแปดส่วนเจ็ด m หนึ่ง m สอง e i ส่วนด้วย L กำลังสาม คูณกับ m หนึ่งบวกแปด m สอง บวกลบ square root เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้เราดึงออกมาก็จะเหลือแต่ข้างใน ลบแปด เอ็ม สอง ทั้งหมดกำลังสอง บวกสิบ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะคะ ซึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองค่ะ ได้แล้วค่ะความถี่ธรรมชาติตอบค่ะ